โอ้โอ้นวลน้อง ขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่ จะส่งน้องอยู่เรือนก็กลัวจะโดดลายหวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้ตื่นถึงเธอไม่กล้าพูดจาสักนิดคุณพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงต้องมีเสน่หาคนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจากน้ำมาหนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มพา การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย เราคือเป็นตะมวนผู้เดียวแต่ผมที่เดียว โอ้ย อ้าวเซิร์ฟซูเฟียมาก่อนลูกมา
เจ็ดสามสี่ห้าทดสอบเช็คเอ วันนี้เพลงอะไรครับ
เอาฮักลาที่ผาแต้ม
โอ้โห
โอเค
เอาเลย
โอ้พี่น้องมาหลายแล้วตอนนี้
พี่น้องมาหลายพี่น้องมาให้กำลังใจพี่น้องว่าเอาบุญเอากุศลร่วมกันกับทางพระเดชพระคุณกับทางคณะกรรมการ
อ่า
ครับวันนี้มีบูชาพระไตรจีวรครับผมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนาบุญที่กำลังรอคอย
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตา เศร้า อยากไปสุดยาวของ เรา ก็คือเขาแล้ว อายควงเขามายืนแอกท่าถ่ายรูปวันเก่า ดอกคอนเบิดใจ ย้อนว่าเหลือแล้วเมื่ออายนัดมา หาแต่งบอกลา
น้องโซเฟีย สาวลูกครึ่งไทยอังกฤษ
อาทิตย์ขึ้นก่อนใจ ผิวงามงามมือนี้เพื่อน้ำตาแสงอาทิตย์สองแม่คงมันเววา สาวของเจียมมีคนรักลา เฮาหามัน ใจจบบ่สมรอของหา คำสัญญาบ่มีความหมายจากหน่อยใจว่าสิฮักดังภาพเขียนสีก็ลบออกตัวให้คอยน้ำตาย้อย ยืนคอยตามองวิวหาแสงขึ้นอัปเดตเห็นแล้วเจ้ามันแล้วในใจนั่นบอกว่านี้ไม่ก็แก่เอิ้นว่าแฟนหวานกันเด้อราคนมาหาน้ำตาย่อยหลังคิดหวังหักคงมาถึงน้องทางแท้ ตาวันแดงโบราณวันใหม่มาเต็มสดใส บอกลาย งามตา มีคนยืนเดียวได้ ไม่มีหักใครถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่มันแน่นสีแต้มตา บ่ให้ กันน้อจัง หมดความหมายคือหมอกที่แสงความหักอ่อนแข็งมันลาลอยทางใจ ภาพเพียงสีสามพันปีบ่เลือนหาย แต่ใจคนว่าถ้าโดนเปลี่ยนไป ยังยืนคู่กันเอาให้น้ำตาไหลลงยาว ลมหนาวต้องหัวใจ ลมหนาวต้องหัวใจตึงลานความคิดถึงกันถึงอายก็อยู่เจ้าหูมันปวดเจ้าเจ้าหนาวหอดลืมเจอกันมีคนของกันให้ลง มีเพียงผู้เจ้าเดียวใจไหลน้องชาความตรงใจ คนแพ้ ผ้าผ่าใจ เจ็บหลายเด้อ ขอบคุณค่ะ
นี่
น้องโซเฟีย
และฝากไว้ด้วยนะครับวันที่ยี่สิบสาม
วันที่ยี่สิบสาม
เพลง
ตัวแฟนมาจากไหนคะ
ชื่อเพลง
ตัวแฟนมาจากไหนนะครับเป็นการ
ตัวแฟนมาจากไหน
cover
ตอนนี้ กี่ล้าน
ติดจ้ะ
สิบล้านแล้ว
สิบล้านวิวทาง TikTok นะครับเราก็ธรรมดาพี่น้องนะครับกับงานเพลงตัวแฟนมาจากไหน
เออ
จึงหลง
มีแฟนหรือยังคะพี่
เอาฟังเสียงอะไรเด็ก
มาอยู่มาสอนคือ
โอ้ลูกสาวก่อนเอา
โอ้ว่าไม่พี่น้องไม่
ตอนนี้สิบล้านวิวแล้วนะครับเอ้
สิบล้านแล ว
อเอาครับเดี๋ยวมันได้สิบล้านได้ได้
ไม่อยากเป็นมือที่สาม
แล้ววันที่ยี่สิบสามเจอกันเช้าทางช่อง
อยากเป็นมือที่สาม
สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับพี่น้องครับโซเฟียแต่ตอนนี้ของของของเอ่ยเพื่อน
สาวน้อยลำเพลินเรคคอร์ด ครับ ของเอ่ยเพิ่น
เออเพราะว่าเพลงเพื่อนพี่ก็คือซีเป็นในไอดอล
แมน
นี่ไอดอลเพื่อนก็คือผู้นี้
ไอรอนเพิ่นคือผู้อยู่ข้างหลัง
เออและตอนนี้ติดหนึ่งมาแรงสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงแรกเนาะสี่ชั่วโมงแรกติดหนึ่งมาแรงนะครับ
ครับพี่หมอนละพี่หมอนละ แรก ครับผม
ทุกเอ่อไม่ว่าจะเป็นทางทาง YouTube ทางเพลงและก็ทาง
ครับผม
YouTube ทั่วไปนะครับหนึ่งมาแรงตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงอยู่ล้านกว่าแล้วนะครับตอนนี้
ยูทูบทั่วไป ยัง ตอนนี้ร้านแตกแล้ว
ยังกว่าท่านในครบรอบสี่สิบแปดชั่วโมง
ยังไม่ครบสี่สิบแปดชั่วโมงเลย
ใช่ตอนนี้จะทำลายอยู่ที่ล้านที่เท่าไหร่ตอนนี้ดูก่อนว่าล้านเท่าไหร่แล้วลูก
จากไหนก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับผมพี่น้องบอกว่าสินั่งอยู่ในนี่ครับผมหลายๆท่านด้วย
เออ featuring กับ จินตลาภูลาภ
ใช่
นะครับฝากไว้กับพี่กับน้องแล้วพี่หมอนอิงวันเพลงนี้ร้องทั้งเพลงและสะใจตอนจบ
แสดงตอนจบผมชอบนางเอกมากเลย
ตอนไหน
นางเอกโอ้รับบทได้ดีมาก
เออ
ตอนเบ๋ๆนี่ก็ยังน่ารักอยู่
เออเบ เออ เออ เอาพี่พบมาขึ้นให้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 เขาหน่อยให้เขาได้มีชื่อเสียงหน่อย
เออ
ว่านางเอกนางเอกเรื่องนี้
อ่ะเดี๋ยวนี้ฟังฟังฟังน้องเอ่อ cover นิดหนึ่ง
เออ สร้างผสมน้องหัก
เออ
เออเอาขึ้นเอาขึ้นโปรเจคเตอร์ให้เบิ้งนะอ่ะแล้วน้องฮักแพงเอาเมื่อกี้โซเฟียยังไม่ได้โชว์เลยสิบล้าน
เมื่อกี้ยังเมื่อกี้ยังค้างอยู่สิบล้าน
เอาเอาท่อนเอาท่อนสิบล้านลูก
เอาท่านสิบล้านอ่ะ
ตัวแฟนมาจากไหน จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั้นทางกันอายบอกคนทางบ้านจากไหน เอางานบางหน้าแม่นว่า หรือเอาอย่างน้อบางใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ
กำลังดังทาง TikTok นะครับและ
สิบล้านแล้ว
ได้ข่าวว่าดังทางฝั่งลาวด้วย
โอ้โหไปต่างไปต่างประเทศด้วย
เออเดี๋ยวสิ เดี๋ยวหมอลำอังกฤษก็ไปสู่กติคามไปลาว
เก่งมากเก่งมาก
กับงานเพลงนี้นะครับตอนนี้ของพี่อุ๋งอิงนะครับปล่อยไปแล้วยังไม่ครบชั่วโมงเลยสามโมงเช้าพรุ่งนี้ถึงจะครบชั่วโมงตอนนี้อยู่ที่ล้านสองแล้ว
ครับผม ล้านสองแล้วโอ้สุดยอดขอบคุณนะครับผมขอบคุณ
ที่หนึ่งล้านแล้วนะครับ สั่งผสม
เอ็ม ซี กับขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ตรงนี้นำ